ปิยะโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเร้นลับเมืองลาวความเป็นมาภูเขาควายคำบอกเล่าจากพระธุดงค์ที่จะเดินทางเข้าไปภูเขาควายเพื่อทดสอบกำลังใจ และเพื่อการฝึกจิตให้มีกำลังเข้มแข็งแก่กล้ามากยิ่งขึ้น พระธุดงค์ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีก็คือหลวงปู่มั่น ซึ่งในสมัยท่านแล้วการเดินทางไปสถานที่แห่งนี้ลำบากเป็นอย่างยิ่ง และก็เป็นสถานเร้นลับที่น้อยคนนักจะเข้าไปถึงได้ไม่ว่าภัยจากคนจากภูตผีวิญญาณอสุรกายต่างๆสถานที่นี้มีครบมีให้ลองทุกอย่าง หลวงปู่มั่นท่านมาพักที่แห่งนี้ โดยพักที่ถ้ำพระและโปรดวิญญาณต่างๆให้เป็น สัมมาทิฏฐินอกจากหลวงปู่มั่นแล้วก็มีพระธุดงค์อีกหลายรูปมาที่นี้ซึ่งบางรูปจะมาประจำโดยมีทหาร พาเข้าไปโดยท่านรูปนี้ จะไปโปรดพวกบังบดหรือที่เรียกว่าเมืองลับแล พวกบังบดจะนิมมต์ให้ท่านมาประจำพระอาจารย์รูปนี้เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระโพธิสัตว์จังหวัดสระบุรีปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้ว และก็มีฆราวาสบางท่านมาตัดเหล็กไหลบางท่านก็มาลองวิชาภูเขาควายซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ภูเขาควายตั้งอยู่ที่บ้านนายางเมืองทุรคมแขวงเมืองเวียงจันทร์มีพื้นที่ สองพัน ไร่มียอดเขาหลายลูก และสามารถเข้าได้หลายทางแต่ทางที่เข้ามาได้สะดวกคือเข้ามาทางบ้านนานกคุ้มซึ่งมีรถสองแถวจากท่ารถสายใต้ในเมืองเวียงจันทร์มาถึงได้เลย ซึ่งในเรื่องการเดินทาง บนยอดเขาภูเขาควายปัจจุบันได้ถูกสร้างเป็นวัดชื่อวัดป่าพระบาทภูทผูควัดขไหว โดยหลวงปู่คำตันวรราชพระประเทศลาว ซึ่งท่านเป็นคนเมืองทุรคมบ้านอยู่ใกล้ๆภูเขาควายท่านบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุสิบสามปีและก็อยู่ในภูเขาสัก ภูเขาควายแดนถิ่นแห่งลี้ลับ เป็นสถานที่ที่เป็นป่าลึกร้อนชื้นบางช่วงเป็นป่าดิบบางช่วงเป็นป่าเบญจพรรณมีอาณาเขตติดต่อกับฝั่งไทยลาวเป็นเทือกเขาแนวยาวไปตลอดสามารถติดต่อไปทางจำปาสักปากเซ ซึ่งเป็นเขตทางภาคใต้ของประเทศลาว อันมีสถานที่เลื่องชื่ออีกแห่งหนึ่งเรียกว่าแก่งลีผี สถานที่ของภูเขาควายตลอดแนวไปจนถึงแก่งผีนี่เองที่เป็นตำนานเรื่องเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของป่าแถบนี้นานมาแล้วสถานที่ดังกล่าวเป็นเขตรุกขมูลของพระธุดงค์จากทั้งไทย และลาวรวมไปถึงพม่าและเขมร พระอาจารย์หลายรูปต่างพากันมาสำเร็จอภิญญาสมาบัติณสถานที่แห่งนี้ รวมไปถึงการมาของกลุ่มคนบางกลุ่ม ที่ต้องการวัตถุธาตุกายสิทธิ์เหนือโลกอย่างเหล็กไหลและหินกินเหล็ก บนภูเขาควายยังมีเทือกเขาสลับซับซ้อนกันอีกหลายภูล้วน เป็นสถานที่ที่ไปมาลำบากเสี่ยงอันตรายนานับการ แต่แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าในวันวานที่ผ่านมาจะมีผู้คนยอมเข้าไปตายถวายชีวิต เพื่อการปฏิบัติเอามรรคผลรวมไปถึงการแสวงหาธาตุกายสิทธิ์ เป็นความจริงที่ว่าภายในภูเขาควายที่ซับซ้อนมีภูเล็กๆอีกเป็นจำนวนมากซ่อนอยู่ และเชื่อกันว่าตามภูตามเทือกเหล่านั้นมีของกายสิทธิ์เกิดขึ้นตามธรรมชาติมากมายนับไม่ถ้วน แต่การที่จะได้มานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะของดีย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับมองไม่เห็นคอยดูแลรักษาเฝ้าติดตามห่วงแหน อยู่ต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาจริงๆเท่านั้นถึงจะสามารถไปนำมาเป็นสมบัติของตนได้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ